หมูนุ่มผัดกะปินะคะ รับรองค่ะจานนี้นะคะ โอ้โหกระแทกใจอย่างแรงค่ะ เมนูก้นครัวนะคะ อร่อยแบบง่ายๆ ได้ประโยชน์แบบเต็มๆแบบเน้นๆกันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ
จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ นี่เลยจ้าเมนูง่ายๆแสนง่ายนะคะ หมูนุ่มผัดกะปิค่ะ ค่ะหมูหมักนะคะ หมูหมักอเนกประสงค์นะคะ ของการค่ะ หมักเตรียมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นถุงนะ ในถุงนี้มีอยู่ประมาณ 3 ขีดนะคะ วิธีการหมักหมูนุ่มอเนกประสงค์นะคะ การทำลงคลิปลงช่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่การยังใช้วิธีนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ การจะใช้กะปินะคะ อันนี้เผอิญการได้จากพี่สาวใจดีเนาะซื้อมาฝากเป็นกะปิเคย นี่ค่ะกะปิเคยนะคะเขาจะมีเคยแบบเน้นๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้การจะใช้กะปิธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละค่ะประมาณ 1 ช้อนกะปิเคย 1 ช้อนนะคะ การจะใช้ผสมกัน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ใช้กะปิทั่วไปได้เลยค่ะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นกะปิแต่ละที่กะปิแต่ละบ้านความเค็มจะไม่เท่ากัน ต้องอิงกะปิเป็นสำคัญนะคะ เมนูนี้ค่ะ ลองก่อนนะคะน้อยๆค่ะ ครึ่งช้อนก่อน แล้วก็ลองผสมน้ำแล้วลองชิมดูก่อน ถ้าไม่เค็มมากค่อยเพิ่ม ถ้าเค็มมากแล้วพอ ประมาณนี้ค่ะพริกจินดาแดงสักประมาณ 3-4 เม็ดแล้วก็กระเทียมจีนนะคะ ประมาณครึ่งหัวนะคะ ก็จะมีพริกเหลืองนะคะ ใบมะกรูดฉีกแล้วก็ตะไคร้ค่ะ หั่นสักประมาณ 2-3 ต้นนะคะ มาค่ะลงมือทำกันค่ะ ไม่ยากค่ะ เมนูกับข้าวบ้านๆนะคะทำกินง่าย ๆค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของกะปิกันค่ะ ก่อนที่จะนำไปผัดนะคะ การจะใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นช้อนที่ตักกะปินะ เพื่อทำการละลายกะปิก่อนนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเค็มเกินไม่เค็มเกินก็อยู่ขั้นตอนนี้แหละค่ะ เราสามารถชิมก่อนได้นะคะ เราจะผสมให้แบบ ใส่น้ำลงไปสัก5 ช้อนเนาะ แล้วก็ลองชิมดูค่ะแต่จะปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ2 ช้อนชานะคะ ตัดเค็มค่ะ ปรุงรสชาติน้อยๆค่ะ ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าในหมูหมักอะค่ะเขาก็มีซอสพวกซอสอยู่แล้วอะค่ะ จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ แต่การก็ว่าจะเค็มไปนิดนึงการก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ เป็น3 ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ3 ช้อนชานะคะ ลองชิมค่ะ เอาให้ได้ตามใจชอบเรานะคะ โอเคค่ะ จะมีความเค็มๆหวานๆนะคะ ค่ะ เท่านี้ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ลงมือผัดกันนะคะ
จ้าเราจะมาทำการผัดหมูกะปิกันค่ะ ในแบบที่แตกต่างกันนะคะ โอ้โหแตกต่างเสมอเลยค่ะ <laughs> รับรองค่ะ เข้ามาชมช่องดีกว่ากินดินนะคะ บอกเลยค่ะ จะเจอกับข้าวแบบง่ายๆ แต่ในอารมณ์ที่แบบตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนจ้า ไม่เชื่อต้องคลิกค่ะ <laughs> มาค่ะ เนาะทำกับข้าวกินกันค่ะ เราต้องหลายๆคนชมว่ากันอารมณ์ดีจังเนาะอ๋อจะได้กินแล้วไง คือเราจะได้กินแล้วไง เราก็ต้องอารมณ์ดีสิใช่ไหมคะ ท้องอิ่มก็สบายใจง่ายๆเลยเขามีแรงไงกองทัพเดินด้วยท้องไงยึดหลักการนี้เสมอถึงได้ตัวอวบเท่าทุกวันนี้ไงตั้งน้ำมันนะคะใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะแค่พอผัดน้ำมันร้อนค่ะใส่พริกกับกระเทียมนะคะลงไปเจียวจ้า ตามความแซ่บนะคะในส่วนของพริกกับกระเทียมอะค่ะของกาญนะแซ่บไม่มากการจะแซ่บน้อยๆสู้ไม่ค่อยไหว <laughs> พริกกับกระเทียมนะคะให้เหลืองหอมฉุยเลยค่ะ ระวัง คนในบ้านระวังเนี่ยต้องส่งสัญญาณก่อน ไม่งั้นอะเฮ้ยกระจอนกระจายหมดระวังนะคนในบ้าน <laughs> กลิ่นไปแล้ว นี่แหละเหตุผลว่าทำไมการทำกับข้าวทีนึงกลิ่นถึงได้ตลบอบอวนทั่วซอยนู่นไง ที่ดูดอากาศกันอยู่หน้าบ้าน <laughs> เหลืองได้ที่ประมาณนี้ค่ะเอาหมูนุ่มมาค่ะหมูอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดนะคะคลุกเคล้าค่ะ นี่ไงให้สุกสักเล็กน้อยพอนะคะนี่ไงพระเอกนางเอกของเรานะคะ กะปิค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ระวังนะถ้าอยากจะให้กะปิอะค่ะเขาซึมเข้าเนื้อเราอย่าใส่ตอนที่ว่าหมูสุกแล้วพอหมูสุกปุ๊บใช่ไหมเนื้อสัตว์อะพอสุกปุ๊บเนื้อเขาจะรัดแข็งแล้วพอเวลาเราปรุงน้ำซอสเข้าไปอะเขาจะไม่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะฉะนั้นเราต้องใส่ตอนที่ว่าหมูอะค่ะเขายังไม่สุกนะชิ้นไข่ชิ้นมันนะคะรับรองค่ะกะปิอะค่ะแทรกซึมเข้าไปทุกชิ้นค่ะ อร่อยเด็ดมากบอกเลยเมนูนี้นะคะข้าวสวยร้อนๆจ้ามาค่ะ เนี่ยอีกหนึ่งเมนูก้นครัวเลยค่ะทำกันแบบง่ายๆนะคะ นั่นไง <laughs> เราเตือนคุณแล้ว <laughs> ได้ยินสัญญาณมาค่ะเด็ดอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือน้ำล้างครกค่ะใส่ลงไปเลยจ้า ผัดในตอนแรกนะคะน้ำเขาก็จะเยอะๆหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะเราจะทำการเคี่ยวเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้น้ำซอสค่ะ เป็นอีกหนึ่งจานนะคะที่ห้ามพลาดสุดๆเลยค่ะ อ้าวช่วงนี้ละค่ะลองปรับแต่งรสชาติดูนะคะ เราจะเพิ่มเราจะลดเราจะอะไรตรงไหนยังไงเราก็จัดแจงเลยจ้าเดี๋ยวการลองชิมก่อนนะคะ ของการพอแล้วอ่ะ เขาจะมีความเค็มๆหวานๆนะแต่ว่าไม่ได้แบบจัดจ้านปรี๊ดขึ้นมานะคะ นี่เลยใครจะเติมเค็มเพิ่มเค็มอีกสักนิดนึงก็ได้หรือใครจะลดน้ำตาลสักหน่อยหนึ่งก็ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะเอาค่ะเดี๋ยวการจะรอให้น้ำซอสนะคะเขางวดแห้งสักเล็กน้อยนะคะ การจะเพิ่มซอสปรุงรสไปสักนิดหน่อยนะคะเดือดได้ที่หมูสุกแล้วนะคะการก็จะใส่นี่เลยค่ะตะไคร้นะคะ ลงไปค่ะพริกค่ะใบมะกรูดฉีกค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ กลิ่นดีมากทีเดียวเลยค่ะคั่วอีก 2-3 ทีนะคะ ให้ตะไคร้อะค่ะเขาสุกหน่อยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะข้าวสวยร้อนๆมานะคะโอ้โหบอกเลยค่ะ เด็ดมากเมนูนี้ ค่ะ การจะให้มีน้ำซอสแบบขลุกขลิกแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า หมูนุ่มผัดกะปินะคะ รับรองค่ะจานนี้นะคะ โอ้โหกระแทกใจอย่างแรงค่ะ เมนูก้นครัวนะคะ อร่อยแบบง่ายๆ ได้ประโยชน์แบบเต็มๆแบบเน้นๆกันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ